กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกาได้ขอข้อมูลจากบริษัทลูกของซาบ ซาบ BST ซึ่งถือเป็นการเปิดโปงกรณีใหม่ที่บราซิลซื้อเครื่องบินขับไล่ไกรนของบริษัทสวีเดนในปี 2014 ซึ่งเป็นประเด็นที่บราซิลกำลังถูกสอบสวนกรณีทุจริตซาบเปิดเผยเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซาบตั้งใจที่จะปฏิบัติตามคำร้องขอข้อมูลและให้ความร่วมมือกับกระทรวงยุติธรรมในเรื่องนี้บริษัทซาบกล่าวถึงการสอบถามของสหรัฐอเมริกาต่อซาบนอร์ทอเมริกา การสอบสวนของทางการสวีเดนเกี่ยวกับกระบวนการจัดหาเครื่องบินรบของบราซิลสิ้นสุดลงแล้ว โดยไม่มีการระบุว่าบริษัทมีความผิดใดๆ อัยการของบราซิลได้กล่าวหาอย่างเป็นทางการในปี 2559 ว่า ลูอิส อินาซิโอ ลุลา ดาซิวา อดีตประธานาธิบดีของประเทศในขณะนั้นและปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี โดยใช้อิทธิพลของเขาเพื่อช่วยให้ซาบชนะการประมูลเครื่องบินรบ 36 ลำมูลค่า 5.4 พันล้านดอลลาร์ทนายความของลุลากล่าวว่าคดีนี้ถือเป็นการกดขี่ทางการเมือง กองทัพอากาศบราซิลเลือกไกรในปี 2014 เพื่อทดแทนฝูงบินขับไล่ที่เก่าแก่ แทนที่จะเลือกใช้ F-18 Super Hornet ของบริษัท Boeing และ Rafale ซึ่งผลิตโดย Dassault Aviation SA ของฝรั่งเศส ข้อตกลงกับซาบยังทำให้สามารถผลิตไกรในบราซิลได้ในอนาคตเครื่องบินลำแรกได้รับการส่งมอบไปยังบราซิลแล้ว และคาดว่าจะส่งมอบเครื่องบินที่เหลือภายในปี 2027